กราบสวัสดีทุกท่านก็คือช่องมาสั้นครับ มาอยู่กับเกม อาร์ วี กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาไต่ rank เนาะให้ถึง commander เนาะดูจากดาวแล้วก็ ห้า ดาว แล้วก็ใกล้ถึง commander ก็อีกดาวเดียวก็จะขึ้น commander แล้วเหมือนกัน และตามชื่อคลิปครับ อีกแค่เกมเดียวผมก็จะขึ้นอันดับที่ ห้าสิบ ของจังหวัดแล้วครับ ก็คือติดอย่างเป็นทางการเนาะเออ ก็คือติดแบบขึ้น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 เป็นอันดับอะเออ เพราะว่าติดอันดับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งอะไรอย่างงี้มันไม่ขึ้นเนาะเออ ผมก็จะติดละตาต่อไปเนาะซึ่งคะแนนค่อนข้างจะใกล้กันมากครับ ผมคิดว่าน่าจะแต่งไต่ขึ้นไปได้ค่อนข้างจะเร็วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเคยเจอคนแบนคีร่าเลยนะครับ เพราะว่าคีร่ามันถูกแบน เอ้ยไม่ใช่คีร่ามันถูก nerf เนาะใน patch นี้ ซึ่งเออ ก็คนก็ ไม่ไม่แบนเดี๋ยว <laughs> คุณปล่อยคีร่าเกินไปแล้ว เดี๋ยวคุณต้องเจอ เออ ยังไงก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ตัดไปตอนได้ห้องเลยแล้วกันนะครับ หลังจาก พลาดไปห้องสองห้องนะครับ ก็ได้ห้องมาแล้วเนาะ เออ และยังได้ตำแหน่งป่าอีกด้วยเนาะก็ขอคีร่าไปเลยแล้วกัน เกมนี้ขอให้ไม่โดนแบนคีร่านะครับ ถ้าโดนแบนก็ถ่ายใหม่ฮะ เพราะว่าชื่อคลิปเนาะเป็นชื่อที่ว่า มันก็ต้องทำ ทำทำคอนเทนต์ ซึ่งคลิปนี้จะมีเกมเดียวนะครับ ถ้าสังเกตจากเวลาคลิปแล้วก็จะสั้นกว่าคลิปอื่นๆที่มีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แต่คลิปนี้น่าจะสั้นกว่าคลิปอื่นอยู่นิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากแบนเสร็จแล้วก็จะ warp มาอีกทีหนึ่งให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าแบนตัวอะไรไปบ้าง โอเคครับ หลังจากที่เขาแบนกันเสร็จแล้วเนาะ ก็ฝั่งนู้นก็มีเลือกซาต้าแบนซาต้าเนาะ แล้วก็แบนฝั่งเราก็จะไปแบนฟอร์เรนกับทอนนะครับ <coughs> ซึ่งแน่นอนครับคีร่าหลุดอีกแล้วเนาะ เพราะว่ามีคนไม่แบนอยู่คนนึงเนาะ เออ ก็ เลือกคีร่าไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากโดนแย่งเท่าไหร่ ถึงจะรู้ว่า rank นี้ไม่ค่อยมีคนเล่นคีร่าเถอะ แต่เอามาก่อนแล้วกัน เออ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนเลือกตัวกันเสร็จหมดเลยนะครับ หลังจากตอนนี้ก็เลือกตัวกันเสร็จแล้วครับ บอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างจะยากเนาะ เพราะว่ามีตัว stun หรือว่าตัวตัว ซี ซี เยอะนะครับ เช่นแอสติดเนี่ย ulti มัน ซี ซี ค่อนข้างนานเนาะ แล้วก็ซิเตอร์เนี่ยก็จะเป็นล็อกบังคับตัวเนาะ แบบผมวิ่งไปก็โดนล็อกเลยอะไรอย่างงี้ มันก็จะเล่นยากหน่อยๆเนาะ คือก็จะเป็นอะไรต่อไปก็ไปดูเข้าเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าทาชิ น่าจะฟาร์มครับ เพราะว่าไม่ ไม่น่ามีตัวอื่นแล้วเนาะ แอสติดฟาร์มครับ สุดยอดครับ เรียบร้อย ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะไม่ค่อยยากครับ เพราะว่าแอสติดฟาร์มผมคิดว่ามันไม่โหดมากเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็เข้ามาถึงช่วงเปิดเกมไปแล้วนะครับ ก็อัพ skill หนึ่งนำไปก่อนเลยเนาะ ฝั่งนู้นทาชิก็ออกของ roam เนาะ เออ แล้วก็แอสติดก็น่าจะออกของฟาร์มตาม ตามไปนะครับ เกมนี้ผมจะเล่นให้สุดความสามารถเนาะไม่อ่อนแล้วก็เอาจริงแล้วเนาะ โอเค ทาร่าเขามาช่วยฟาร์มผมว่ะเออเนาะเดี๋ยวผมจะวนไปเลน dark นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องเริ่มฟาร์มฟ้าก่อนนะเพราะว่าคีร่าฟาร์มฟ้าฟาร์มฟ้าก่อนจะเร็วกว่าหรือจะฟาร์มแดงก่อนก็ได้นะครับ แล้วแล้วแต่นะครับอืมทาร่าจริงๆควรมาช่วยผมฟาร์มก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเวททาร่าทาร่าไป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 ช่วย ทาร่าช่วยตีแล้วครับ โอ้ยผมว่า buff แดงผมหายแน่เลยผมผมผมไปเลยนะผมไปเลยผม ผมรู้แหละว่าโดนแย่งอยู่แล้วแต่ผมจะไปเอา kill ครับคิดว่าน่าจะได้อยู่ ไปเลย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 ได้ kill หนึ่งครับ ตัวที่ได้ไปน่าจะเป็นทาชิครับ ซึ่งเป็น roam ของเกมนี้เนาะ ส่วนตอนนี้มอตอสก็กำลังโดนแบทแมน ไล่อยู่นะครับ ได้ไป kill หนึ่งครับแต่ตอนนี้ผมยังเวลสองอยู่เนาะโอเคเวลสามแล้วเมื่อกี้ ได้เวลจาก จาก creep ของแบตเตอร์บัตบัตแบทแบตเตอร์แบตเตอร์แมนว่ะ <laughs> แบทแมนครับ โอเคเพราะงั้นคราวนี้ผมจะวนไปบนเลยแล้วกันเนาะอุ้ยไอ้ห่ามันวิ่งไปใส่แอซิดครับทาร่าน่าจะตายครับ ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลยถอยยาวๆเลยครับไม่งั้นตายแน่ๆครับแบทแมน ผมว่าแบทแมนตายครับอืมแบทแมนไม่รอดครับ เอ้ยพวกนี้มันบวกกันจังอ่ะต้นเกมถอยสิลูกถอยลูกถอยลูก จริงๆผมน่าจะโดดใส่ทาชิเนาะ มันเลือดน้อยละ ถอยครับ <laughs> จะตายแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา เก็บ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 ตอนนี้ผมยังไม่ได้ออกรองเท้าครับเออ ผมออกรองเท้าต่อเลยนะ ผมออกรองเท้าต่อโอเค ผมจะยังออกไม่ออกของฟาร์มเต็มนะครับผมจะออกของฟาร์มเต็มให้ชิ้นในชิ้นที่สามนะครับ ผมจะออกดาบเวทตีไวก่อนนะครับคือไอ้นี่เนาะแต่ก่อนหน้านั้นจะออกรองเท้าให้เสร็จก่อนเนาะ คือด้านบนก็ค่อนข้างจะตึงนะครับแต่อย่างน้อยก็ขอให้เขาไม่แจกครับเอ้ยเชี่ยแวน ยอนแจกจัง อย่าแล้วผมไปช่วยเขาไม่ได้อะผมต้องฟาร์มให้เสร็จก่อน ผมจะไม่หลุดป่านะครับตอนแรกนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเงินตามฝั่งตรงข้ามนะครับคือไม่ว่ายังไงก็ตามผมจะพยายามไม่ตามไม่เงินตามฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าสถานการณ์ไม่จำเป็นจริงๆสถานการณ์ที่จำเป็นก็คือแบบทีมค่อนข้างแย่ครับแล้วก็สู้ไม่ไหวเนาะแต่อันนี้ทาร่ายังยืนกันป้อมได้เนาะแล้วก็แบบไม่โดนล้วงในป้อมแบบถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นฟอร์เรนมีฟอร์เรนอะไรอย่างเงี้ยแบบโดนล้วงในป้อมแบบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ต้องไปช่วยแล้วครับ คือต้องทิ้งป่าฮะแต่ถ้าปกติผมจะไม่พยายามทิ้งป่าเนาะเพราะว่าป่ามันจำเป็นในหลายๆเรื่องเนาะ อืมมันมันให้เงินนั่นแหละเออนั่นแหละ ตอนนี้ครับทาชิ เลือดเหลือค่อนข้างน้อยครับแต่แอสซิดก็วนมาบรรจบที่ล่างเนาะแล้วก็โลกิก็ยังมี ultimate อีกก็คือล็อกนะครับ ตอนนี้มอตอส low ครับ แต่ผมไม่ เอ้ย ผมเอามอตอสได้ผมคิดว่านะ ผมปิดหมด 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 แอตติตายครับ เล่นป่ามันได้ครับ ตอนนี้ครับสามนาทีห้าสิบนาทีนะครับ อ่าห้านาทีครับ เกาะของป้อมอ่ะจะเปิดฮะ ซึ่งเราจะตีป้อมได้แบบไม่มีเกาะเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวผมไล่ลาเวียก่อนเนาะ ก็คือให้มันไปไกลๆนั่นแหละ เพราะว่า นี่ยังจริงๆยังไม่ถึงห้านาทีก็ไม่ควรตีป้อมนะฮะ เอ้ยเชี่ย
Which one is the real me?
ลดทาชีได้ครับ แต่น่าจะตายครับ น่ะไม่รอด ถอยครับ ถอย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 มาก่อน อุ้ย ผมเผลอออกของฟ้าไม่เต็มก่อนอ่ะ ลืม คลิปนี้ก็ลงดึกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายตอนสองทุ่มเนาะ ไม่ดึกมากเนาะ แบบเล่นไปแล้วก็ เออ นึกได้ว่ากำลังจะขึ้นแล้ว ก็เลยถ่ายเนาะ ก็เลยจริงจังนิดนึงแล้วกัน ผมพยายามจริงจังแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้จะเล่นได้ไหม คือเมื่อกี้จริงๆผมไม่ควรตีป้อมนะ ผมคิดผิดมหันต์เลย คือทาชิมัน ulti flicker มาเนาะ ส่วน คือผมไม่โดน ulti ทาชิ เพราะว่าผม ผม ผม skill สองหลบทันไง แต่ผมโดน ulti อาซิเตอร์ล็อกไว้ ก็เลยเลือดลดไปเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ห้านาทีแล้วครับ เกาะป้อมหายไปแล้ว ศัตรูก็จะตีป้อมแรงขึ้น แล้วเราก็จะตีป้อมศัตรูได้แรงขึ้นเช่นกันครับ ตอนนี้แอสซิดอยู่ด้านล่างครับ
No, no, no.
ซึ่งเป็นเลนของ fighter เนาะ แบทแมนก็กลับมาเลนแล้ว ด้านบนนี้ย่อยยับเลยครับ ทาร่าตายเยอะมากครับ ตอนนี้ ทาร่าตายไปสามตัวแล้ว ถือว่าเรียกว่าแจกได้เลยครับ
I want a hug.
โห เกาะ เกาะมันเยอะมากครับเมื่อกี้ ผมเจาะไม่เข้าเลย
Don't run from me.
คือพวกนี้มันเป็นแท้งครับ เอาแท้งมาฟาร์มเนี่ย ผมก็จะเจาะยากหน่อยเนาะ
I can't wait to see what happens next.
ฝั่งนู้นครับ โรมเขาออกเป็นล้างเนาะ เขา เขาไม่บอก เขาไม่ออกเปิดป่าเนาะ สงสัยเขาน่าจะไม่ค่อยกลัวแบท แบทแมนครับ เพราะแบทแมนไม่ค่อยได้ป่า มันจะไม่ค่อยมี damage ก็ ก็เป็นเรื่องจริงครับ แต่จริงก็ไม่ควรประมาทตัวอะไรนะครับ ออกเปิดป่าไว้ก่อนก็ไม่ได้แย่ครับ อย่างเช่นเอาลิงมา fighter เนี่ย ถ้าเจอเราเจอลิง fighter เราก็ไม่ควรประมาทครับ ยอนตายแล้วครับ โดน mage ล็อกเนาะ ล้วง mage คืนให้ ไม่ตายด้วย อ่ะอย่าโดน ตายคู่ครับ skill หนึ่งคีร่านะครับ จะถ้าตอนมันร่างแยกวิ่งไปชนนะครับ มันจะมี damage ซึ่งเป็น damage หมู่ครับ ก็คือจะโดนสองตัวเนาะ ซึ่งเมื่อกี้ผมโดนลัดคู่เลย ก็คือมีคนอื่นเอาไปคู่เลยเนาะ เพราะว่าผมทำมา low low หมดแล้ว ดีครับที่ลากมา ผมขอให้ทาร่าไม่ตายครับ เพราะว่าหลายรอบแล้ว <laughs> แจกกว่านี้ไม่เอาแล้วนะ ตอนนี้ครับคิวเรากลับมาเท่ากันครับ แต่เงินเราฝั่งเรายังนำอยู่ เป็นจำนวนหนึ่งครับ ก็คือนิดเดียวเองแหละ ก็ไม่เยอะมากเนาะ แต่ก็ยังเรียกได้ว่านำอยู่ ผมจะพยายามแบบไม่ละสายตาสายตาครับ เมื่อกี้ลาเวียยิงมาเนาะ น่าจะหวังเอาไว้ชนผม ไม่ก็เมดที่อยู่ตรงกลางครับ จริงๆผมอยากให้เมดถอยนะ อิลูเมีย ผมอยากให้มันเข้าป้อมมากเลย
Was me.
เพราะว่าถ้ามันจะหนีอ่ะ มันจะได้หนีรอด เฮ้ย แบทแมน แบทแมนตีป้อมครับ แบทแมนตีป้อมครับ
On my way.
ต้องแลกป้อมครับ ต้องแลกป้อม มันได้บน เราได้ล่างแทนครับ
I can't wait to see what happens.
ตอนนี้ครับ โมตอนน่ากลัวผมครับ ไม่กล้า ไม่กล้าเดินเข้ามาเลยเนาะ ซึ่งผมไปกันบนไม่ทัน ผมก็เลยมาเล่นล่าง เล่นป้อมล่างเอาให้แตกไปเลยแทน เนาะ ด้านบนไม่ไหวเนาะ จริงๆผมอยากให้อิลูเมียไปช่วยครับ แต่ผมจะบอกอิลูเมียไงดีวะ อ่า เมดไปบน
I miss
เออ พิมพ์
my mom's
เมด ไปบน
cooking.
อย่างนี้ <laughs> เขาจะเชื่อเปล่าวะ ขอให้เขาเชื่อฟังครับ <laughs> ต้องใช้บุญที่สะสมมา เนี่ยครับ แบทแมนโดนล็อกแหละ จริงๆผมควรไปเติมนะครับ แต่ผมเดินลงมาแล้ว ผมขอเคลียร์คีย์ไปเสร็จไปเลย ซึ่งแบทแมนก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าโดนล้อมสักขนาดนั้น ผมไปช่วยก็ไม่ ผมก็ไม่น่าจะไม่ น่าจะไม่รอดเหมือนกันครับ เพราะว่าโลกหมด มันไม่ตายอ่ะฮะ
I
อุ้ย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 อันนี้แหละครับ ซีซีเยอะมาก แล้วผมเดินเข้าไปทำไมอ่ะ อุ้ยมันตายคู่เลย แย่แล้วครับ เจอทีมอย่างนี้ อันนี้ผมโทษทีมได้ปะ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ทาร่ามันออกอะไรครับตอนแรก ทาร่าออกเป็นออร่าบัฟครับ ถ้าให้พูดก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ถึงจะมองแล้วดูน่าจะน่าจะแพ้ครับ แต่จะเล่นให้ถึงที่สุดครับ อืม ป้อมไม่กันในพวกนี้ แบทแมนก็ทิ้งป้อมไปบนเลยนะครับ ส่วนทาร่าก็ไม่กันป้อมไปกลาง เมื่อกี้มีคนบอกสอรอแล้วใช่ไหมล่ะครับ เนี่ย ทาร่าบอกสอรอคนเองด้วย ไม่กันป้อมเองด้วย ไม่รู้เป็นอะไรครับ
Sorry. I
จริงๆอยู่ที่เกมนี้เล่นชนะและชนะด้วยป้อมครับ แต่มันก็ต้องสนด้วยว่าเกมเรานำหรือเกมเราตามนะครับ แบบเนี่ยเกมเราตามอยู่เลย กำลังจะแพ้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีโอกาสแพ้สูงเช่นกันนะ
Stop love.
ผมจะไล่ ทาชิตายครับ ตอนนี้ creep เราไม่เข้าเลยครับ จะไปเวทป่าแอซิดก็ไม่มีอะไรให้เวทด้วย มันเคลียร์ป่าหมดเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้ครับ มันฝั่งนู้นเขาตายไปสามตัวเนาะ เหลืออยู่แค่สองตัว ก็คือลาเวียกับมอตอสเนาะ ซึ่งมากันป้อมแล้ว เฮ้ย ผมไม่เห็นว่ะ ผมลืมดู minimap เลยเมื่อกี้ ผมนั่งจ้องจะเอาบนอยู่ ลืมดู ลืมดู ลืมดู
My eye.
Sorry
Your team has destroyed a tower.
แอซิดโหดมากครับ ตอนนี้คือถ้าเป็นไปได้ก็อย่าโดนมันเลยจะดีกว่าเนาะ
I can't wait to see what happens
ทาร่าเนี่ยต้องออกของแท้งให้สุดครับ คือแบบแท้งเท่าที่แท้งจะแท้งได้อะเออ เดี๋ยวผมเล่นบนให้ ทาชิมาไกลแล้วไอ้พวกนี้มันน่ารำคาญจังเลยเนาะ มันกันป้อมเก่งอะ แบบทีมเราก็ แรงฮะ แรงจัดเลย แรงจัดเลยครับ แรงแบบแรงสุดๆ ทีมก็ <sighs> ไม่ช่วยเลยครับ เลนก็ไม่กันครับ ผมต้องมากันเลนอยู่คนเดียว รวมก็ไม่รวมครับ ดูครับ อืม ทาร่าไปไหน แบทแมนไปไหน ทาร่าอยู่ๆก็ไปกลางครับ อยู่ๆก็ไปหนึ่งสามครับ อยู่ๆก็อะไรมันก็ไม่รู้ครับ ถอยเลยครับ นี่ฮะ นี่ดูครับ แต่ละคนนะฮะ ทาร่าก็ อ่า เคลียร์ creep ไม่เป็นเวลาครับ ตอนเขา fight กันเนี่ย ตัวเองก็เคลียร์ creep เนี่ย พูดมาได้ เฮ้ย รวมครับ รวม เพราะว่าถ้าผมโดน ulti อลิสเตอร์เมื่อไหร่เนี่ย คือทีมน่าจะแพ้ครับ เพราะว่าความหวังน่าจะอยู่ที่ผมอะ ผมมี damage มากสุดครับ ไม่ได้โม้นะ เอา เอาจริงก็พูดจริงเว้ย คือถ้าผมพลาดอะ ทุกคนน่าจะแพ้ครับ ทาชีคงไม่กล้าเล่นในป้อมผมคิดว่านะ ส่วนทาร่าครับ ผมอยากให้ทาร่าเปิดนะ เปิด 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 ฝากเปิดด้วย ผมไล่ ลาเวียครับ ถ้า ulti โดนระยะใกล้นะครับ ก็จะปิดหลังครับ มันปิดหลัง โอเคครับ ดีครับ มันไปตามทาร่าครับ ถือว่าทาร่าเก่ง เก่งมาก อืม สวย สวยมาก รอได้สุด สุด สุดยอดครับ แต่เขาก็ไม่ตายเนาะ เออ เขาเป็นอยู่ คือ carry ฝั่งเราผมอยากให้ carry มี damage มากกว่านี้ครับ เพราะว่า carry เนี่ยตาย ศูนย์หกสอง ครับ สกอร์คือแย่มาก แล้วก็ทำอะไรใครไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าเงินก็ไม่มี damage ก็ไม่รอด ซึ่งผมก็ไม่ต่างกันมากครับ อืม หลบทัน หลบทันโว้ย บวก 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 ผมกลัว mage มากเลยตอนเนี้ย คือถ้าโดนล็อกคือจบ ผมตายแน่นอนครับ เพราะว่าฝั่งนู้น damage แรงมาก เชี่ย มันเก็บล็อกไว้ให้ผมอะ เอาแล้วไม่เข้าต่อล่ะ ไม่ต่อล่ะ เอ้ย ก็ไม่ต้องเข้าแล้วสิ ก็ไม่มี ไม่มีผมทำ damage แล้ว ยอนไม่มี damage เลยครับ ยอนไม่เกิดเลย เงินหกพันเนาะ ถอยเลย ไม่รวมก็ถอย เรื่องแยกดันนะฮะ ผมไม่คิดว่าจะทำได้ครับ เพราะเกมนี้ฝั่งนู้นเขาคุมเลนกันดีมากเนาะ เนี่ย ถ้ามันตายไม่หมดทีมเนาะ น่าจะมีคนมาเคลียร์ เนี่ยเห็นไหม มาเร็วมากครับ คือดูเลนดีสุดๆเนาะ ไม่เหมือนทีมเรา อืม พูดได้เลยไม่เหมือนทีมเราเนาะ เกมนี้ตึงมากครับ เพราะว่าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเขาก็เก่งเนาะ เออ แล้วฝั่งเราก็ทำอะไรฝั่งเขาไม่ได้เลย อยากผิดจังหวัดเว้ย เนี่ยแอสซิดมันมา ผมควรถอยเนาะ ส่วนเมดก็วิ่งเข้าไป เข้าใส่แม่งเลย เกมนี้เหมือนเจอแรงบอลครับ อืม เหมือนหนึ่งสี่ฮะ ประมาณนั้น เหมือนสองห้าครับ ก็มีแบทที่พอเล่นเป็นเนาะ ส่วนทาร่าก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนเป็นบอทยืนล่อเขาอะ เออ อะไรประมาณนั้นเนาะ ออกของเป็นเดินเป็นตีเป็นแค่นั้นแหละ ก็ทำได้แค่นั้นแหละครับ แรงไม่แรงเนาะ โคตรสุด เกมนี้ยาก ถ้าให้พูดเลยคือยากครับ เกมตามสุดๆเนาะ ส่วนแอสซิดถามว่าผมล้วงได้ไหม ผมล้วงได้ครับ แต่ถ้ามันมาเป็นหมู่อย่างเงี้ย เราควรถอยครับ แปลว่าเราดันอะไรไม่ได้เลยเนาะ เพราะเนื่องจากโดน โดนปิดหมดเลยเนาะ เออ แต่ถ้ามันปิดอย่างนี้ครับ มันจะมีช่องว่างครับ แบบมันรวมกันเยอะๆเนาะ แบบเนี้ย ลาเวียก็ต้องแยกไปกัน ด้านล่างก็จะโล่ง ตอนนี้ครับ เมด เมดมาล่างแล้วครับ ไม่รู้ว่าแบทแมนจะเห็นไหมครับ ใน ในจอของแบทแมนฮะ แต่ผมน่าจะโดนล็อกคาป้อมครับ ถ้าผมโดดเข้าไป เนาะ เพราะงั้นผมเล่นไม่ได้ กันบ้านก่อน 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 แบทแมนถอยกันบ้านก่อน แบทแมนถอยมากันบ้านก่อน สี่สามสอง แบทแมนเล่นอะไร แบทแมนเล่นอะไร แบทแมนกลับมากันบ้าน เฮ้ยผม ผมจะวิ่งกลับไปดิ ตัวละครวิ่งกลับไปเมื่อกี้ หลบได้แต่ตายหมดไหม ตายหมดไหม ทาร่าอย่าตาย แอสซิดมีตายเกิดแล้วเหรอ โอ้ยแย่เลย แย่เลย แย่เลย แล้วผมทำไงอะ มัน มันเสียตายเกิดครับ อิลูเมียอยู่ไหนอะ อิลูเมียไปโดนกะอยู่กลางดงตีนเหรอ ทาร่า ทาร่าจะตาย ทาร่าจะตาย อีลู อีลูเมีย อีลูเมีย มัน มันทำอะไร มันเปิดอัลติทำไม ผมเข้าได้ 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 แอสซิดเปิดอิลูเมียฮะ น่าจะโดนคาป้อมเลย เฮ้ย เฮ้ย เขาหลบเป็นว่ะ เขาหลบเป็นว่ะ แต่เมดล็อกเนาะ อ่ะ น่ากลัวชิบหาย เกมนี้เล่นยากมากครับ จะพลิกได้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากเลยเนาะ เพราะเราโดนดันถึงป้อมในแล้ว ส่วนฝั่งเขาก็โดนดันไม่ต่างกันครับ แต่อยู่ในสถานะที่เก่งกว่าเนาะ เพราะคือไม่ได้เก่งกว่าด้านฝีมือหรอกครับ ก็ ก็ ก็ด้วยแหละ คือฝีมือทีมเขาก็สุดกว่าเนาะ ผมไล่มาไกลพอแล้ว เดี๋ยวน่าจะมีคนตามมาช่วยครับ แต่แบทแมนอยู่กับผม เอ้ย ผมคิดว่าถ้าผมเจอคนอะแบทแมนน่าจะช่วยได้อยู่ ยกเว้นว่าเจอเอส ไอ ไอโลกินะฮะ <laughs> ถ้าเจอโลกิเนี่ยร้อง <laughs> คือตัวมันโหดไปอะ ไม่ ไม่ตัวมันไม่ใช่โหดเว้ย คือถ้า ถ้ามันล็อกได้คือผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ คือเหมือนโดนอารัมล็อกอะ แต่อารัมยังแบ่ง damage ไง คือแบบอารัมยังแบ่ง damage ให้ตัวเองอยู่แต่โลกิคือมันล็อกแบบล็อกอะ เออ แต่ขวางได้ครับ ผมปล่อยล่างเลย ส่วนยอนก็ไปตีมังกรโซโล่เฮ้ยได้ว่ะ ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่า เอาเรียบร้อยอะ โดนแย่งเอาเฉย โอเค อย่างน้อยเราได้ buff ครับ อาซิดเอา Dark Blade ไปแล้ว แถมยังมีตายเกิดอีก แอซิด อุ้ย โดนผมไปนิดเดียวมันโลเลยนะ เฮ้ย ผมแรงมากเลยนะ โมตอสเป็นคนเดียวที่ออก ที่ออกกัน กันผมฮะ เพราะงั้นก็ เฮ้ย สบายนะ สบาย เกมนี้สบาย มันออกของไม่เป็น เออ ขอให้มันออกของไม่เป็นด้วยเถอะ สาธุ อย่าออกเลย ออกเป็นนี้งานหยาบครับ อยู่ล่างสองตัวครับ แปลว่าหายอยู่แค่สามตัวเนาะ เออ เขาจะได้ป้อมไหม มาดูกัน หลบครับ ห้ามโดนเน็ต ถอยครับ ถอย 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 ทาร่า ทาร่ารอดครับ สาม คือคีบบนมันก็ดันกันเองอะเนาะ ซึ่งเราจะไม่ไปยุ่งครับ เพื่อแบบไม่ให้มันสังเกตเนาะ ไอ้เมื่อกี้ผมโดดไม่โดนว่ะ เชี่ยมันหนีรอด โอเคมันไม่รอดครับ โดนระเบิด ผมจะตายไหมดูกัน เชี่ยตายว่ะ แรงครับ แรงครับ ดูเพื่อนครับ ดูเพื่อน แบทสู้ๆครับ แบทสู้ๆ โดนละ โดน โดนเล่นละ โดนเล่นละ ยอนเอาอยู่ครับ แอซิดมีตายเกิด แอซิดมีตายเกิด โอ้ย เอาอยู่ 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 เฮ้ย พวกคุณเคลียร์ creep ก่อนสิ เออ เคลียร์ creep ก่อน เคลียร์ creep ก่อน โอเคครับ เปลี่ยนช่วงแล้ว เปลี่ยนช่วงแล้ว เป็นช่วงดันแล้วครับ จะชนะไหมขึ้นอยู่กับช่วงนี้แล้วครับ ฝั่งนู้นเหลือลาเวคนเดียวเนาะ ดังหน่อยแล้วกันนะฮะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เพื่อนแบกล้วนๆเลยครับ เมื่อกี้เอาจริงผมไม่น่าตายนะ ผมไม่มี skill หลบทาชิไง เออ คือผมโดนชาชิฆ่าใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมล่ะ เออ ถ้าย้อนกลับไปดูก็จะเห็นว่าผมโดนชาชิฆ่านะครับ อืม ซึ่งทาชิ damage แรงมากครับ ส่วนทาร่าครับ ทาร่าครับเลือดแบบสุดยอดครับ ออกของได้สุดยอดมาก ผม damage เยอะสุดเนาะ แล้วก็ค่าพลังเพิ่มมา เก้าสิบสาม ค่าเก้าสิบสาม เลยเหรอ เดี๋ยว เก้าสิบสาม เลยเหรอ แล้วก็ตามชื่อคลิปนะครับ ก็เราติดจังหวัดกันแล้วนะครับ อันดับที่ อ่า พุ่งมาทีเดียวอันดับที่ สี่สิบหก เลยนะครับ เพราะว่าอันดับมันใกล้กันมากเนาะ คะแนนมันใกล้กันมาก นี่ครับ เอ๊ะ ติดละ ติดละ ผมอยู่สงขลานะครับ ก็อยู่จังหวัดสงขลาไป กรุงเทพน่าจะยากเกินไปสำหรับผมนะครับ อ่า ไม่ยากเกินไปหรอก แต่น่าจะอีกสัก สี่ห้า อาทิตย์อะผมจะได้นะครับ เพราะว่ายิ่งไปไกลก็ยิ่งยากเนาะ แล้วก็บีโอกาสโดนแบนคีร่าก็เยอะด้วยเนาะ ไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สำหรับเพลงนะครับ ชื่อ Lost Cabela นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง IIParanZ กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย